ในเมืองกาญมันยังไม่มีร้านไก่เกาหลีด้วย แล้วก็ร้านสไตล์ที่แบบเกาหลีอย่างเงี้ยมันยกซีรีส์เกาหลีมาไว้ร้านนี้ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อฟิลครับ อายุ 23 ปี เป็นเจ้าของร้าน Kaikatok ครับ ตั้งอยู่เจเจพลาซ่าชั้น 2 จังหวัดกาญจนบุรีครับ จบคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ จบมาปุ๊บโควิดปั๊บว่างก็เลยคุยกับเพื่อนว่าจะทำอะไรดีครับ มีเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าจะทำไก่เกาหลี ไก่เกาหลีที่กาญก็ยังไม่มีพวกเราก็ชอบกินไก่เกาหลีอยู่แล้วสนใจก็ลองทำดูครับ ก็คือเราหาจากในเน็ตเลยแล้วก็เอามาปรับใช้ในของเราเอง ลองทำลองผิดลองถูกเอา ตอนแรกเป็นส่งเดลิเวอรี่อย่างเดียวครับ ผลตอบรับก็ดีครับ เปิดมาก็มีคนสั่งเยอะมาก ตอนนั้นจะเป็นปีกน่องแล้วก็ป๊อปครับ จะเป็น3ซอสเหมือนกันครับ ในเมืองกาญมันยังไม่มีร้านไก่เกาหลีด้วย แล้วก็ร้านสไตล์ที่แบบเกาหลีอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ค่อยมีก็เลยหาที่ที่มาทำอะไรตอนนี้ครับ มันยกซีรีส์เกาหลีมาไว้ร้านนี้ครับ ก็เป็นสไตล์เกาหลีเลยครับ ผมก็ดูมาจากซีรีส์อะไรพวกนี้ครับ ทางร้านก็จะมีพวกเป็นไก่ทอดไก่6ชิ้นนะครับ แล้วมี3ซอสให้เลือก แล้วจะมีซอส original ครับ แล้วก็ซอสเกาหลี แล้วก็ซอสเผ็ดครับ ลูกค้าชอบที่สุดก็จะเป็น original แล้วก็รสเผ็ดครับ ไก่เรากินคู่กับเครื่องดื่มของทางร้านเราก็จะมีอรรถรสมากขึ้นครับ ในซีรีส์มีกันเยอะๆครับ แล้วก็จะมีไก่กระทะร้อน จะมีเป็นชีสครับ แล้วก็เป็นไก่ซอส พวกรามยอนอะไรพวกนี้ครับ แล้วมีซุปกิมจิต๊อกโบกี นอกจากอาหารเราก็จะมีเครื่องดื่มที่จะมีคอยบริการลูกค้าด้วยครับ ร้านเปิด 4 โมงเย็นครับ ปิด 5 ทุ่มครับ หยุดทุกวันอังคาร ตั้งอยู่ JJ Plaza ชั้น 2 ครับ ถ้าใครไม่สะดวกมาทางร้านก็มีทาง Delivery พวก Foodpanda แล้วก็ Grab เบอร์โทรทางร้าน 098-279-9285 ครับสำหรับใครที่ชอบอาหารเกาหลีหรือว่าไก่ทอดสไตล์เกาหลีนะครับ ก็เชิญชวนมาที่ร้าน Kaikatok ได้ครับ มีเมนูหลากหลายให้เลือกครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มให้ดื่มกันด้วยครับ ยังไงขอฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ